เปิดโลกออนไลน์ตอนที่ สิบสาม สุดยอด เก้า พืชผักรักษาโรคได้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เปิดโลกออนไลน์ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับ เก้า พืชผักรักษาโรคได้ค่ะ ผักเป็นอาหารที่มีประโยชน์มาก เพราะมีสารอาหารที่ร่างกายต้องการอยู่มากมาย และไม่ได้ให้แค่คุณค่าเหล่านั้น แต่ยังช่วยรักษาโรคได้อย่างไม่น่าเชื่อค่ะ บางทียาที่หมอให้ยังไม่อาจสู้ทานพืชผักเหล่านี้ได้เลยค่ะ เรามาดูกันค่ะว่ามีพืชผักชนิดใดกันบ้าง หนึ่ง ขี้เหล็ก สำหรับคนสมัยใหม่ อาจจะไม่ชอบทานสักเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเป็นคนสมัยก่อน รุ่นคุณพ่อคุณแม่เราขึ้นไปแล้ว บอกได้เลยค่ะว่าอาหารที่ทำด้วยผักขี้เหล็ก จัดเป็นอาหารรสเลิศถูกปากมากเลยทีเดียว และนอกจากใช้ประกอบอาหารแล้ว ใบขี้เหล็กสามารถรับประทานเป็นยาชั้นดี เพราะใบขี้เหล็กมีทั้งวิตามิน เอ วิตามินซี เส้นใย แคลเซียม ฟอสฟอรัส เหล็ก วิตามิน บี หนึ่ง และไนอาซีน สรรพคุณทางยาของใบขี้เหล็กนั้น มีสารชนิดหนึ่ง ออกฤทธิ์ต่อประสาท ทำให้นอนหลับได้ดี แก้ท้องผูก และบำรุงร่างกายให้กระชุ่มกระชวยได้ค่ะ สอง หัวปลี หัวปลีเป็นส่วนของดอกของต้นกล้วยที่หลายคนไม่ชอบทาน แต่หารู้ไม่ว่าใบหัวปลีนั้นมีธาตุเหล็ก ช่วยบำรุงเลือด แก้โลหิตจาง และยังคงลดน้ำตาลในเลือดได้ รวมถึงยังสามารถทานแก้โรคเกี่ยวกับลำไส้ได้เป็นอย่างดีค่ะ สาม มะระขี้นก มะระขี้นกเป็นผักพื้นบ้านของไทย ที่คนไทยนิยมนำยอดอ่อนและผลอ่อนมาปรุงเป็นอาหาร โดยนำมาลวกเป็นผักจิ้ม แต่หลายคนก็ไม่ชอบทานนัก เพราะว่าขม มีผิวขรุขระ แต่ว่ามะระขี้นกนี้เป็นยาชนะเบาหวานชั้นยอดเลยนะคะ เพราะมะระขี้นกนี้ช่วยลดน้ำตาลในเลือด อันเป็นสาเหตุของเบาหวาน และสามารถชะลอการเกิดต้อกระจก ซึ่งเป็นอาการแทรกซ้อนของโรคเบาหวานได้ค่ะ รูปแบบวิธีทานที่ให้ผล ลดน้ำตาลในเลือดก็ไม่ซับซ้อนมากนัก คือสามารถใช้ได้ทั้งน้ำคั้น ชงเป็นชา หรือกินในรูปแบบของแคปซูล ผงแห้งก็ได้ค่ะ สี่ ผักตำลึง ตำลึงเป็นผักที่นิยมนำยอดมาลวกหรือนึ่ง เป็นผักจิ้มน้ำพริก หรือนำยอดอ่อน ใบอ่อนมาปรุงเป็นอาหารได้หลากหลาย ตำลึงจัดได้ว่ามีสรรพคุณทางยาที่เยอะมาก อย่างผลอ่อนที่ก้านดอกเริ่มจะหลุด กินสดได้กรอบอร่อย ไม่ขม เป็นยาบำรุงสุขภาพ รักษาปากเป็นแผลได้ค่ะ หลายคนใช้ตำลึงในการรักษาโรคผิวหนัง พวกผื่นแพ้ ตำแย หมามุ้ย หนอนคัน บุ้ง ผื่นคันจากน้ำเสีย ผื่นคันจากละอองข้าว ผื่นคันชนิดที่ไม่รู้สาเหตุ เช่น เริม งูสวัด สุกใส หิด สิว ฝี หนอง เป็นต้นค่ะ บางคนก็ทานตำลึงเพื่อระบายท้อง ลดการอึดอัดแน่นท้องหลังกินอาหาร เนื่องจากมีสารช่วยย่อยแป้ง และช่วยแก้ร้อนในได้ค่ะ และที่สำคัญนั้น ตำลึงเป็นยาพื้นบ้าน ใช้รักษาเบาหวานได้ ทั้งราก เถา ใบ ใช้ได้หมดค่ะ มีสูตรตำรับหลากหลาย และในตำราอายุรเวทก็มีการใช้เป็นยารักษาเบาหวานมานานนับพันปี ชาวเบงกอลในอินเดียใช้ตำลึงเป็นยาประจำวันสำหรับแก้โรคเบาหวานค่ะ ห้า ผักเชียงดา ผักเชียงดาเป็นพืชผักไม้เลื้อยทางภาคเหนือ เถาสีเขียว ทุกส่วนมีน้ำยางสีขาวเหมือนน้ำนม ใบเดี่ยว รูปกลมรี ท้องใบเขียวแก่กว่าหลังใบ ใบออกตรงข้อเป็นคู่คู่ ยอดอ่อนและใบอ่อนของผักเชียงดานำมากินเป็นผัก มีรสขมอ่อนๆ และมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก และยังเป็นผักที่หมอยาพื้นบ้าน ใช้เป็นผักเพิ่มกำลังในการทำงานหนัก และใช้เป็นยารักษาเบาหวานได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ผักเชียงดาสามารถนำไปใช้ลดน้ำหนัก เพราะว่าผักเชียงดาช่วยให้มีการนำน้ำตาลไปเผาผลาญมากกว่าการนำไปสร้างเป็นไขมัน สะสมอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกาย และพบมีรายงานการศึกษาว่า ผักเชียงดานั้นสามารถช่วยลดน้ำหนักได้จริงค่ะ หก แครอท นับเป็นผักที่ให้เบต้าแคโรทีนสูง ซึ่งสารที่พบในแครอทนั้นจะช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้แก่ร่างกาย มีคุณสมบัติเป็นยาฆ่าเชื้อ ซึ่งจะออกฤทธิ์ในการรักษาไข้หวัด ไอ เจ็บคอ ปอดอักเสบ ลดการอักเสบและบวมได้ ถ้าใช้ทาผิวภายนอก ช่วยลดอาการแสบร้อนของผิวที่เนื่องมาจากโดนแดดเผาไหม้ ลดฝ้าและรอยด่างดำลงได้ค่ะ นอกจากนี้ การทานแครอทยังช่วยป้องกันลดมะเร็งปอด มะเร็งมดลูก กระเพาะอาหาร และเต้านม ช่วยฟื้นฟูผู้ป่วยในระยะพักฟื้น ลดความอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย รักษาโรคลำไส้อักเสบ ช่วยเสริมสร้างเม็ดเลือดขาว บรรเทาอาการข้ออักเสบ ช่วยล้างพิษในตับ บำรุงสายตา แก้ตาฟาง ตาบอดกลางคืน ช่วยขับปัสสาวะ ช่วยย่อยอาหาร ขับพยาธิไส้เดือน บำรุงผิว ชะลอความชราของผิวพรรณได้ดีอีกด้วยค่ะ เจ็ด ถั่วฝักยาว รู้หรือไม่ว่าผักที่มีวิตามินซีสูงที่ช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีนั้น จะมีผลช่วยให้เลือดดี ผิวพรรณสวย ถั่วฝักยาวมีกากใยอาหารจำนวนมาก ซึ่งกากใยชนิดนี้จะทำปฏิกิริยากับกรดในกระเพาะ ได้สารจำพวกเจลาติน เคลือบที่กระเพาะ ทำให้รู้สึกอิ่มเร็ว อิ่มนาน สารชนิดนี้จะช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ เพราะว่าจะไปจับกรดน้ำดี เมื่อน้ำดีไม่พอใช้ในร่างกาย ก็ต้องสร้างขึ้นมาใหม่ ซึ่งการใช้น้ำดีต้องใช้คอเลสเตอรอลเป็นวัตถุดิบ ด้วยเหตุนี้จึงสามารถช่วยลดคอเลสเตอรอลลงได้ ถ้านำถั่วฝักยาวไปต้ม เอาน้ำมาดื่ม จะช่วยรักษาบำรุงไตได้ค่ะ แปด กะหล่ำปลี กะหล่ำปลีเป็นผักที่ได้รับการยกย่องว่าสามารถป้องกันรักษามะเร็งได้หลายชนิด มีวิตามินซีสูง มีสารอาหารลูตามีน ช่วยกระตุ้นให้กระเพาะอาหารสร้างเยื่อบุผนังกระเพาะได้รวดเร็ว ทำให้แผลในกระเพาะอาหารและลำไส้หายได้เร็ว จึงใช้เป็นอาหารในการรักษาโรคกระเพาะ และป้องกันมะเร็งลำไส้ได้ดี อีกทั้งกะหล่ำปลีจึงช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ช่วยล้างพิษในตับ ช่วยให้ระบบน้ำดีทำงานได้ปกติ ลดระดับน้ำตาลในเลือด โดยใช้น้ำคั้นหรือกินสด แต่ปริมาณในแต่ละวันไม่มาก ใช้ใบสดประคบเต้านมแม่ลูกอ่อน ช่วยลดความปวดจากการคัดเต้านมลงได้ค่ะ เก้า ผักกาดขาว ถือเป็นเจ้าแห่งเส้นใยและโฟเลต ซึ่งเป็นสารธรรมชาติที่มีบทบาทในการควบคุมความเป็นปกติของชีวิตทารกที่อยู่ในครรภ์มารดา นั่นคือการสร้างระบบประสาทและ ดี เอ็น เอ อีกทั้งเส้นใยของผักกาดขาวช่วยกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ ช่วยในการย่อยอาหาร ป้องกันอุจจาระแข็ง เนื่องจากเส้นใยไม่จับกันแน่น และสามารถถนอมน้ำไว้ จึงทำให้การขับถ่ายเป็นไปอย่างปกติ ไม่เพียงแค่นี้ เพราะผักกาดนั้นมีรสหวาน ไม่ร้อนไม่เย็น ช่วยลดอาการอึดอัดบริเวณหน้าอก ช่วยให้จิตใจผ่อนคลาย ช่วยลดความเครียด ช่วยบรรเทาอาการนอนไม่หลับ ลดการเต้นของหัวใจ ช่วยเพิ่มสมรรถภาพในการทำงานของไตได้ดีอีกด้วยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชม สำหรับสุดยอด เก้า พืชผักรักษาโรคได้ คงจะได้รับความรู้และประโยชน์ดีๆกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปหน้าเปิดโลกออนไลน์ จะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ